สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจันพลนะคะน้องกันก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี อาจารย์พลด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะน้องกันจัดงานประกวดพระเครื่องต้นปีนะคะเดือนกุมภาเป็นงานที่ดีที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดของปีต้นปีเลยนะคะ
เดือนกุมภา
ในส่วนของกุมภานี้นะคะ ก็เป็นงานที่เรานับได้ว่าเราเป็นยังเป็นวิทยาศาสตร์
ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่
สี่
สิบสี่ครั้งแล้วคะเราเดินมาจะ ก็นานไกลเหมือนกันนะเนี่ย
แสดงว่า ชมรมของเรานี่ก็ยาวนาน
ยาวนานแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์เนาะ
ลูกค้าก็คับคั่ง
ครับข้างหนาแน่นทุกครั้งนะคะ งานเรา
ก็งานดีไม่ดีก็อยู่ที่คน
เข้าร่วมงานเนาะเข้าร่วมงานงานของเรานะคะก็
ใช่ครับ ก็เป็นที่พิสูจน์ได้
ใช่ค่ะก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี นะคะ ที่เข้าร่วมงานครับข้างทุกครั้งที่จัดเลยนะคะน้องกันก็ยังเอาในส่วนของกล้อง พัน เอ็กซ์ นะคะ เครื่องตรวจมวลสาร แล้วก็กรรมการที่ให้ความรู้ในส่วนของกล้อง พัน เอ็กซ์
มีหนังสือด้วยใช่ไหม
รอบนี้ก็มีหนังสือเหมือนเดิมนะคะ แต่หนังสือเนี่ยเดี๋ยวถ้าใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงให้ทราบ
แล้วของแจกของแถมมีไหม
มีค่ะ รอบนี้แจก
มีเหมือนเดิม
ก็ยังแจกเหมือนเดิม ก็ห้าห้าหนึ่งห้าต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเราก็ยังแจกห้าต่อหนึ่งแต่ก็จะพิเศษให้กับคนที่ส่งมากที่สุด
ครับ ครับ
ส่งเยอะที่สุด อันนี้นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวน้องกันจะมาลงให้ดูนะคะ ว่าเราจะให้อะไรนะ ก็ไม่ผิดพลาดแน่นอนนะคะ ของกำนันทุกชิ้นเป็นที่การันตีแน่นอนนะคะน้องการฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ในงานวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาศึกษาในส่วนของพระบางขุนพรหม
พระขุนพรหมเป็นพระกรุใหม่นะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
องค์นี้เป็นแม่พิมพ์เจดีย์ค่อนข้างจะพบเจอยาก
อืม อยาก
นะครับ เป็นลักษณะแม่พิมพ์เจดีย์ที่ พิมพ์ทรงเข้ากับมาตรฐาน นะครับ
ดูเนื้อดิ
ถ้าเป็นวัดระฆังก็หลายตังค์นะครับ
อืมใช่ค่ะ
อันนี้เป็นพระบางขุนพรหมแต่พระบางขุนพรหมเนี่ย โอกาสที่จะ ดูเนี่ย จะง่ายกว่า
ใช่ค่ะแต่แต่หนูสงสัยบางขุนพรหมเนี่ยมีน้อยกว่า แต่ทำไมราคาถูกกว่าวัดระฆัง
ก็อยู่ที่ค่านิยม
หนอ
อยู่ที่การปั้นแต่ง
อืม
ด้านเทคนิค
อืม
ในการตลาด
อืม
แต่พระบางขุนพรหมเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถ้าท่านที่เคยพบเจอเคยเห็นคลิปผม ก็จะรู้ว่าเป็นพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงจะดูง่าย
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าองค์ไหนเนื้อหาไม่มีรอยปริรอยแยกไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่มาก
ตั้งการไว้สักนิดนึงว่าพระอาจจะไม่ถึงยุคอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ
ใช่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวบอกไม่ถึงยุคอาจารย์จะบอกไม่น่าใช่เลย
ครับ พระมันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แตกต่างกันไปนะครับ
อือหืออือหือ
อย่างเช่นพระ ในเจดีย์องค์ไหนที่เก็บห่างน้ำ ที่กลุ่มแบบนี้ก็ขึ้นขึ้นมาน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าองค์ไหนที่เก็บใกล้น้ำ
ก็อาจจะมี
ก็มีขี้กุ
ใช่
เยอะขึ้นมาหน่อย
อันนี้ก็ปิ่มปิ่มน้ำ
องค์ไหนจมน้ำก็
<laughs> ไม่สวยเลย
ก็เลอะเทอะไปเลยนะครับ
ใช่ไม่สวยเลยบางองค์ไม่สวยเลย
ดังนั้นเราก็ต้องทำใจให้กว้าง องค์ไหนที่ไม่เหมือนของเราไม่ใช่จะเป็นพระเก๊เสมอนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องคิดอย่างนั้น ถ้าเราเปิดใจกว้างๆเราก็จะมีโอกาสที่จะพบเจอพระสมเด็จแท้ๆเข้ามาครอบครองนะครับ
ดีๆใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเล่นในความเหมือน โดยเอาพระที่ ของเซียนหรือของคนที่รู้จักมาเป็นต้นแบบ
มาเปรียบเทียบกันแย่เลยนะคะอันนั้นอ่ะ
อ่าถ้าไม่เหมือนก็เป็นพระเก๊ทั้งชาติคุณก็จะไม่ไม่มีโอกาสที่จะเจอพระแท้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเหมือนกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสงสัยจะหายาก
นะครับ มันเป็นไปไม่ได้
หรือหาง่ายก็ไม่รู้นะเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างพระ องค์เนี้ยพระเจดีย์องค์เนี้ย องค์อื่นก็ไม่มีฝ้าขาวขึ้นมาแบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคราบขาว
อันนี้ก็เป็นเฉพาะองค์นะครับ
ใช่ค่ะและแต่องค์แต่แต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
อืมอันนี้ขี้โคลนเยอะนิดนึง
เราต้องดูว่าพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงเนี่ยพื้นผิวต้องมีความสูงความต่ำ
อือหือ
ต้องมีรอยปีรอยแยกรอยแตก แล้วก็ต้องมีขี้กรุนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม
อืมคราบไข
แล้วก็สังเกตดูสีสัน สีเขาจะแตกต่างกันไปนะมีหลายสีผสมกัน
อือหือ
อย่างตรงนี้เป็นสีเหลืองนะฮะก็ยังมีสีขาวข้างใน
สีหนึ่ง
ตรงนี้ก็สีสันแต่ไม่เหมือนกัน
อือหือ
ถ้าเป็นผ้าเลียนแบบสีจะ เหมือนกันทั้งองค์
เสเสเสมอกัน
ใช่ครับ
ต่างกันนิดหน่อย
อันนี้มีหลายสีผสมปนเปกันไป ในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อนในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม พื้นผิวก็มีปูนงอกขึ้นมามีความสูงความต่ำสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องมีในพระบางขุนพรหมนะครับ
อืมนี่คือความรู้เบื้องต้นในส่วนของบางขุนพรหมนะคะที่เราจะศึกษากัน
เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง
เนาะ ได้ค่ะ
เส้นโน้นเส้นนี้ตรงนั้นยุบตรงนั้นนูน
อืม
ตรงนี้ตรงตรงนั้นงออย่างนี้เราไม่ศึกษาแบบนั้นนะครับ
มันเป็นพระเนื้อผงบางอย่างมันไม่ได้อะ
เราต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะ
ครับ ด้านหลังองค์นี้ก็เป็นหลังกระดานนะครับ
ตราปั๊ม
ครับ
นี่ตราปราง
ตาวัด น่าจะเป็นสีออกแดงๆนะครับ
เนี่ยค่ะ นี่ซึมลงไปในเนื้อ
แล้วก็มีที่กุลงไปเกาะจับติด
อืม
อันนี้ที่กุนี่ ขึ้นมาทีหลังด้วยนะเป็นเป็นลักษณะปูนงอกขึ้นมา แต่มาดูสีตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน
น่าจะซึมลงเวลาเขาปั๊มเขาปั๊มสด
นี่แสดงว่าแสดงว่าสีของน้ำหมึกเนี่ยก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้จากสีเดิม
ใช่ค่ะเพราะ
เนื่องจากความเก่า
ใช่ละลายน้ำด้วย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซึมลงเนื้ออะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องสีสันของน้ำหมึกหรือลักษณะของตาเจดีย์ตาวัด จะไม่เป็นตัวที่มาฟันธงว่า
บ่งบอก อืม
องค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะครับ
เพราะว่าตาวัดบางองค์ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดเราเห็นว่าเออมันเป็นตาเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มัน มันเป็นลักษณะที่คนปั๊มก็มีหลายคน
ใช่ค่ะแล้วรีบด้วยวันนั้นอะเต็มมั่งไม่เต็มมั่งแล้วแต่
อ่าแล้ว แล้วพื้นพื้นผิวของพระองค์แห้งก็ปั๊มสวย
อือฮะ องค์เปียกอะ
องค์ที่เปียกก็ปั๊มไม่สวยนะครับ
ค่ะเนี่ยอันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะที่น้องกันเอามาให้ชมในส่วนของบางขุนพรหม กุวัดใหม่อมตะรสนะคะสมัยนี้เรียกวัดใหม่อมตะรสแล้วนะคะ
เป็นพระที่เปิดกุในปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
ค่ะอันนี้นะคะก็ถ้ายังไงถ้าสนใจก็เรามาเจอกันในงานประกวดถ้าพี่ๆท่านใดมีพระนะคะที่คิดว่าแท้หรือไม่แท้ยังไงลองเข้าไปดูกันในงานได้นะคะในงานของเราเนี่ยเรามีกรรมการให้ความรู้นะคะแล้วก็หลายๆท่านก็ยังให้ความรู้ในส่วนของพระได้ทุกสายนะคะน้องการเปิดทุกสายเปิดรับทุกสายนะคะก็ต้องการฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะแล้วเราเจอกันค่ะ
ครับ ครับ
วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ